ทีนี้เรื่องของโรคฝีดาษวานรนะครับก็ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเองก็ออกมายืนยันครับว่ายังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อฝีดาษวานรในจังหวัดภูเก็ตเพิ่มส่วนชายไทยที่มีอาการคล้ายป่วยนะครับผลตรวจจากห้องปฏิบัติการยืนยันเป็นลบครับ
ค่ะ
วันนี้ครับนายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตให้ข้อมูลรายงานผลการตรวจวิเคราะห์เชื้อฝีดาษวานรของผู้ป่วยชายไทยนะครับว่ามีอาการไข้มีตุ่มหนองขึ้นตามตัวที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ได้มีการส่งตัวอย่างเลือดและสารคัดหลั่งไปตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผลการตรวจยืนยันออกมาเป็นลบนะครับ
ดังนั้นนะคะขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกค่ะพร้อมแนะนำให้ติดตามข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการนะคะรู้ระวังแต่ไม่ตื่นตระหนกทั้งนี้โรคฝีดาษวานรนะคะติดต่อกันยากกว่าโรคโควิด สิบเก้า นะคะเนื่องจากยังไม่มีหลักฐานการแพร่เชื้อทางฝอยละอองขนาดเล็กทางอากาศเหมือนโควิด สิบเก้า โดยวิธีป้องกันที่สำคัญนะคะก็คือการไม่มีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่คู่นอนของตนเองการล้างมือบ่อยๆและการใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
ก็คือต้องย้ำว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของโรคฝีดาษวานรก็อย่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะว่าเรายังสามารถป้องกันตัวเองได้อยู่โดยใช้มาตรการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Universal Prevention หรือ ยู พี นั่นเองนะครับ
อืมค่ะก็การติดต่อก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่จะติดต่อกันได้ง่ายๆนะคะแต่บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นคล้ายๆอีสุกอีใสท่านั้นเลยตื่นตระหนกนะคะค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ